น้ำมากบ่เฮ้ย น้ำมากบ่นี่
มันยังค่อยลงให้
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าสบายดีพี่น้องกำลังตัดอันนี้ให้น้องอยู่เฮ็ดงานให้หมอเหมียว ตัด
จ้างอ้ายเพิ่นอันนั้นเนาะ
ไปหาต้นเลี้ยงเนาะ
หานต้นไม้ลงเพราะว่าย้านมันหักทับเรือน
บ่เฮ็ดก็จักเขาสิเฮ็ดให้เนาะพี่เนาะ
จ้า
เฮ็ดไปกัน
ย้านมันหักทับเรือนกับอันใส่แท็งน้ำ
เออ
ไม้ที่เหลือก็ไปเฮ็ดฟืนไว้นึ่งข้าวพี่น้อง
แม่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ฝนตกเดะนี่
ตก
อ้าวอันอันนี้คือเหี่ยซะ
อิหยัง
ว่าสิบ่มาถ่ายเรือนให้พี่น้องเบิ่งท่าตอนแล้วว่าซั้นยังบ่แล้วดอกพี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่งต่ออีกแล้ว มาเบิ่งอัปเดตอีกพี่น้องจ๋า
อดใจบ่ได้บ่
แม่นพอดีเพิ่นบอกว่าน่าเดือนหนึ่งน่าสิบ่แล้วเนาะเพิ่นว่าประมาณอีกเดือนเก้าจ้ะทุกคน กลางๆเดือนเก้าตอนนี้ก็เดือนเจ็ดเนาะประมาณกลางๆเดือนเก้าก็อะจั่งใดก็แล้วแต่ขอให้แล้วก่อนขึ้นเรือนเดือนสิบสองก็แล้วกัน บอกเพิ่นเพราะว่าต้องได้เตรียมหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ตอนนี้ก็ปูกระเบื้องอิหยังแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อทุกคน แต่ฝั่งนี้ยังขึ้นบ่ได้เพราะเขาเจ้าหากะปูยังบ่แห้งก็ได้ฮอดขั้นตอนนี้ก็นี่ก็คือค่ะใส่หินอ่อน เขาเจ้าน่าสิทาสีอีกติเบาะหินอ่อน ทาสีมันเหลื่อมหรือว่าจั่งซี้เลยก็บ่รู้คือกันให้เบิ่งหินอ่อนอันนี้งามงามเป็นหยังคือมักขี้หินน่ะเหลื่อมๆเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งภายในเด้อจ้ะข้าวเขียวแล้วแมวเฮ็ดแท็งน้ำอยู่นี่แท็งน้ำก็ใกล้ๆเรือนแล้วนะบ่เอาไปไกลเรือน <laughs> ที่จริงเอาลงพู้นก็ได้แต่ว่ามันลงไปพู้นมันก็สิได้แบบขยายดินไปพู้นอีกเนาะถ้าสมมุติมื้อหนึ่งเฮ็ดรั้วก็มันสิได้ออกไปไกลโพด ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังทาสีรองพื้น ขอบวงกบประตู เหลือสั่งประมาณสองคนอ้าย
ยังสองงานน้อยเดียวนี่ครับ
อืมเหลือสั่งสองคนสองสามคนเนาะ
แม่น
แต่ห้องน้ำห้องนี้คือเพิ่นปูกระเบื้องแล้วล่ะเนาะทุกคน เดี๋ยวจะให้มาเบิ่งห้องนี้ต่อ ห้องนี้ก็คือ เป็นห้องนอนนั่นเอง ห้องนอนห้องน้ำติด ตกใจเจ้าของ เป็นกระเบื้องสีดำเงาเด้อ แล้วก็ตัดกับสีขาว ใส่ขอบบัวแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ขอบบัวกะเดี๋ยวเหลือขอบสีขาว จริงๆอยากได้แบบเป็นลายสั้นเนาะทุกคนแต่ว่าตัวแบบสองสั้นสามสั้นนะมันบ่มีเนาะก็เมียก็เลยเอาขอบจังซี่ขอบเดียว ห้องนี้ก็เหลือแค่เอาสโครกมาใส่ กับติดกระจกแล้วก็ใส่ เอ่อพวกสิ่งล้างหน้าเอิ้นสิ่งบ่หรือเอิ้นหยังก็ลืม
สิ่ง
สิ่งบ่อ้าย
โดย
สิ่งล้างหน้าเนาะ
แม่น
<laughs> พอดีเพิ่นนั้นหัวหน้าเพิ่นทักมาว่าเอาสิ่งแบบใดว่าซะเอาของคอตโต้เนาะทุกคน คอตโต้แต่ว่าอ่างล้างหน้าสิ่งล้างหน้าน่ะคือแบบว่า เมียเอาอีกยี่ห้อหนึ่งเพราะว่าของคอตโต้มันบ่มีตัวมัก ของคอตโต้ได้แต่โถส้วม เดี๋ยวจะให้เบิ่งห้องน้ำจ้าทุกคน ให้เบิ่งห้องน้ำนี่เนาะ ใหญ่พิลึกห้อง นอนได้เลยบัดนี้ แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ สงสัยเมียเป็นคนมักสีดำเนาะทุกคนตอนห้องน้ำเมียมักเป็นสีดำเพราะเวลาอาบน้ำอาบหยังอะมันเพราะว่าเมียบ่อยากเห็นแบบขี้ไคลน้ำหรือหยังจั่งซี้เขียวๆครึบๆขึ้นมาแต่สุดท้ายเมียก็ยังเอาสีขาวอยู่เนาะแต่สีขาวฝั่งหน่อยๆหนึ่งก็บ่เป็นหยัง แค่อยากให้มันตัดกับสีดำ ฝนตกอีกแล้ว
เฮ็ดจั่งใดเลย
<laughs>
สั่นเดียวก็เฮ็ดแล้วงาน
แม่น เข้าพรรษานี่แฮ่งตกดูเนาะ
โอเค
หม้องซิงค์ล้างถ้วยนี่เหมียวจะเอาเป็นกระเบื้องสีดำใส่ ซิงค์ล้างถ้วย ย่างเลาะไปทางหน้าอีกจ้ะทุกคน แต่ย่างทางนี้บัดนี้ พอเหมียวยังสิให้รถมาปรับหน้าดินนี่เนาะทุกคน เพราะว่าดินมันสูงกว่า พอเวลาเขาเจ้าขุดขึ้นแล้วดินมันสูงกว่า บัดทีนี้ดินมันโยบลงหั้นนะ มันก็สิแจะ บัดทีนี้ก็จะเอารถมาปรับหน้าดินอีก โอ้ย เมื่อวันก่อนก็มาวัดเป็นผ้าม่านทุกคน มาวัดผ้าม่าน วัดประตูหน้าต่าง วัดหน้าต่างสั่งผ้าม่านเรียบร้อยทุกคนจ้า ผ้าม่านก็ราคาผ้าม่านก็ ทั่วเรือนนี่แบบได้แค่แปด อิหยังเกาะแปดบาน ประตูแปดบานเนาะ เพราะแต่ละบานมันบ่เท่ากัน เดี๋ยวก็มาวัดมื้อนะ แล้วเอาเผื่อความมันพร้อม เอาเผื่อความแบบ บ่ให้ผ้าม่านเขินๆขาดๆ ตกราคาสองหมื่นหกพี่น้องเอ้ย แค่ผ้าม่านซื่อๆ นี่ขนาดเม็ดผ้าม่านราคาถูกแล้วในของเวียดนามแฮ่งราคาเม็ดละพัน อันนี้มีเอาเม็ดละหกร้อยบาทยังได้ส่ำนี้ ผู้ใดเฮ็ดเรือนน่ะบ่ต้องเฮ็ดหน้าต่างหลายคือเหมียวเด้อ เปลือง <laughs> คิดว่าเฮ็ดเพิ่มเฮ็ดหน้าต่างหลายแล้วสิว่าสะบะสะดวกสบายปลอดโปร่งบ่แม่นทุกคนเปลือง เปลืองเงิน เปลืองเงินซื้อผ้าม่าน พอเหมียวใส่ซับในนำเนาะ ใส่ใส่ผ้าแก้วมานำ ใส่ผ้าแก้วซับใน เป็นผ้าม่านสองชั้น มันงาม คันถือคันถือหวยลอตเตอรี่เหมียวสิสร้างเรือนเหมียวสิบ่เอาหน้าต่างหลายแล้ว สร้างไว้ให้คนเช่า แต่นี่นะพี่น้องเบิ่งว่ามันบ่ทันอันเด้อ เพราะว่ายังบ่ทันละใส่อันนี้เนาะ ยังบ่ทันละใส่ขอบมัน เดี๋ยวต้องเอาไม้ระแนงเก็บเอา ตัดขอบขาว ตัดขอบกับไม้เชิงชาย ฝั่งนี้ก็จะใส่เป็นหินอ่อน หินอ่อน อันนี้ก็สิใส่เป็นหินอ่อนคือกัน เขาเจ้าหินอ่อนว่าเอิ้นหินหยังเหมียวก็เอิ้นไปในทางของเหมียวเอง ก็คือหินอันนี้แหละทุกคน อันนี้ก็คือเขาเจ้าเฮ็ดบ่อน เฮ็ดบ่อนนั่ง เฮ็ดให้มันอยู่โตก่อนจะไปใส่ อันนี้ก็จะเป็นคนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เนาะ หรือว่าแบบเป็นคนโลกสวยก็ต้องปลูกดอกไม้ใส่หน้าบ้านหรือดอกไม้มงคล เพราะเป็นคนมักความงาม เขาเจ้าว่าเมียวสร้างเรือนแปลกๆข้างหน้าคือบ่เอาบ่อนนั่ง เมียวบ่อยากได้บ่อนนั่งเนาะทุกคนแบบมา มาแบบมาแต่หั้นแต่นี่แล้วเนาะ เราบ่อยากขึ้นหัวคันไดหั้นนะทุกคน เราก็เอาก้นนั่งหั้นนี่เลยแถวนี้ นอนตากไปแถวนี้แหล้วเนาะ เฮ็ดก็คือเถียงนาหั้นนะ เถียงนาที่แบบว่าเมื่อยๆมาแล้วไปงอยนั่งอยู่หั้น แต่นี่ก็คือเฮ็ดบ่อนนั่ง ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดเดะทุกคนในนี่นะ เมียว่าเมียสิบ่เอา เมียว่าเมียสิเอาเหล็กมาใส่เด้อ อย่ามันดอกว่ะ หาต้นดอกไม้ดอกหยังมาตั้งใส่ให้มันงาม บ่อนนั่ง ทำบ่อนนั่ง หม้องนี้ก็ยังสิใส่ไม้ระแนงลงมาเด้อทุกคน อันนี้ยังบ่ทันแล้วเนาะ ใส่ไม้ระแนงตกแต่งอีก อู้ ฝนตก อันนี้ก็บ่รู้ว่าเมียวเฮ็ดเพื่อหยังเนาะ ก็บ่ได้มีประโยชน์ดอกเนาะทุกคน เฮ็ดแต่บ่อนนี้ก็เฮ็ดไปซื่อๆ ให้มันมีทรงซื่อๆ บัดสินั่งแท้ๆก็บ่มานั่งซ้ำดอกในนี้ ให้เบิ่งแบบเต็มๆอีกรอบก่อน โอ้ย ตากฝนเด้อจ้า บัดนี้ตากฝน ตอนแรกเว้ากับพี่น้องฟังได้ว่าสิบ่อัปเดตเนาะจนกว่าสิแล้ว แต่พอดีว่ามันด้นเติบเนาะทุกคน ยังอีกประมาณสองเดือนสามเดือนเนาะ เพื่อค่าตกแต่งนู่นนี่นั่น ตอนนี้กำลังหาห้องนอกห้องน้ำ หาโถสอกโถส้วมมาใส่กระจกกระเจกมันน่ะเนาะ พอซุ่มเป็นหยังจังว่าบ่ทันละใส่หน้าต่าง เพราะว่าต้องปูอิหยังแล้วเรียบร้อยเบิด เพิ่นจั่งใส่หน้าต่างทีหลังเนาะ แต่ว่าไม้ระแนงอันนี้ถืกฝนก็เปื่อยคือกันเด้อนะทุกคน โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เมียวเด้อ ไปแล้วจ้ะทุกคน สบายดี